โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยรับสู่รายการ Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Second Piece กันอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาแล้วนะครับผมคือเรียกได้ว่าผมช่วงนี้นะครับผมจะถ้ามี เอฟ ซี ที่ไปเล่นเกมกับผมนะผมหรือว่าเห็นผม on นะครับผมจะรู้ว่าผมนั้นช่วงนี้เล่นแต่ World Peace นะครับผมแล้วก็เขาจะรู้ว่าผมไม่สบายนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเราจะมาลงคลิปกันนะผมคือผมไม่สบายมาประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับผมคือเรียกได้ว่าวันนี้ก็ไม่สบายเหมือนกันนะครับผมยังไม่หายเลยนะครับผม <laughs> คือผมติดไข้จากหลานด้วยครับส่วนหนึ่งเออไปอยู่กับหลานแล้วก็ติดไข้นะคือบ้านผมเป็นทั้งบ้านเลยนะเออไข้เรียกได้ว่าติดกันแบบจ้าละวันเลยนะครับผมก็ยังไงก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมยิ่งช่วงนี้นะผมอากาศแปรปรวนด้วยนะครับผมโอเคครับตามชื่อคลิปเลยนะผมวันนี้เราจะมาอ่ารีวิวและแนะนำ accessory ต่างๆนานานะผมในเกมนี้นะผมของสวมใส่เกมนี้นะครับผมจะบอกว่ามีอยู่สามชนิดนะผมมีทางด้านของเอ่อ accessory relic แล้วก็ artifact นะครับผมแต่วันนี้เราจะมาแนะนำแค่ accessory พอนะครับผมเพราะว่าของอื่นๆมันมีไม่กี่ชิ้นนะครับผมวันนี้ก็เลยจะมารีวิว accessory กันว่าแต่ละชิ้นหาอะไรบ้างนะผมควรหาอะไรมาใส่กันบ้างนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอย่างแรกเลยนะครับผมเราจะมาดู accessory กันว่ามันมีส่วนไหนกันบ้างนะผมอย่างแรกเลยมี head face body และ arm นะครับผมก็คือหัวหน้าร่างกายและแขนนะครับผมสี่อย่างนี้นะครับผมโดยที่ผมจะเริ่มต้นจากทางด้านของหัวก่อนนะครับผมเพราะหัวมันเยอะนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะมารีวิวจากหัวก่อนนะครับผมเอาเอาเอาแบบจากมากไปน้อยก่อนนะโอเคหัวนะครับผมอ่าเอาสิ่งที่แบบหาง่ายๆเลยนะครับผมจะมีอยู่อ่าทั้งหมดอ่าสี่อันนะครับผมที่หาง่ายๆเลยนะครับผมสี่อย่างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมเราจะมารีวิวซีรีส์พวก Valkyrie ก่อนนะครับผมนี่เห็นไหม Valkyrie ที่ผมมีนะครับผมโดย Valkyrie นะครับผมทุกชนิดนะครับผมสามารถหาได้จากการจุตินะครับผมอ่าไปที่เกาะอ่าทางด้านของอ่า Forgotten Shore นะครับผมโอเคให้เรามาเกาะนี้ก่อนนะครับผมแล้วทำการคุยกับเหมยนะครับผมที่อยู่ด้านบนนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนว่าอ่านี่ครับหมวก Valkyrie จะใช้ห้าแต้มดาวนะครับผมแล้วก็ gem สองหมื่นห้าพัน นะครับผมในการสุ่มนี่เห็นไหมสุ่มหมวก Valkyrie นะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีทุกสีเลยนะครับผมยกเว้นสีส้มนะสีส้มจะไม่มีนะครับผมโดยที่หมวก Valkyrie แต่ละสีจะมีความสามารถที่ต่างกันออกไปนะครับผมอย่างเช่นสีดำนะครับผมบวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมสีเขียวบวกเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมสีแดงบวกเลือดนะครับผมและ damage นะครับผมอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าสีแดงจะมีระยะเวลาการติดเผาไหม้นานขึ้นนะครับผมส่วนสีฟ้านะครับผมบวกเลือดกับ damage นะครับผมอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับผมส่วนหมวก Pumpkin Valkyrie นะครับผมไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมเป็นหมวก Valkyrie เดียวที่ต้องได้จากกิจกรรมคริสต์มาสเอ้ยไม่ใช่ดิฮาโลวีนนะครับผมฮาโลวีนนะครับผมแล้วก็เป็นหมวกเดียวเลยนะครับผมที่หาไม่ได้แล้วต้องไป trade เอาเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ซีรีส์ Valkyrie ก็มีประมาณนี้นะครับผมสุ่มนี่เลยนะสุ่ม Valkyrie นี่เห็นไหม มีทุกสีเลยนะครับ เอาได้สีดำอีกแล้วนะครับผมเออแน่นอนนะสีดำนี่บวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะดีสุดนะ ถ้าเกิดผมแนะนำนะ แบบอยากได้บวก damage ก็แนะนำหมวกวาคิลี่นะครับผมแล้วก็สีดำด้วยนะ ต้องเป็นสีดำนะครับผมแต่ถ้าคุณอยากได้เลือดนะครับผมแล้วก็คุณใช้เดลต้าเน้นแบบเน้นเอาตัวรอดก็แนะนำสีเขียวนะครับผมอ่าผมจะแนะนำสองสีนี้นะอ่าส่วนสีส้มก็ไปหา trade เอานะครับผมสีส้มจะบวกทุกอย่างอย่างละสิบนะครับผมอ่าถ้าคุณอยากได้สีส้มก็ไปหา trade เอานะครับต่อมานะครับผมส่วนหัวที่ยังหาได้อยู่นะครับผมจะเป็นทางด้านของ Endless นะครับผมอ่า Endless นะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดรวบทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับ Endless นะครับผมของ Endless นะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสี่ชิ้นนะครับผมก็คือจะมีอ่าแหวนนะครับผมแขนนะครับผมหัวนะครับผมที่เป็นมงกุฎนะครับผมและ body นะครับผมที่เป็นปีกนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าแขนกับแหวนผมไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูสรรพคุณนะครับว่าทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมมงกุฎนะครับผมมงกุฎที่ผมใส่อยู่นะครับผมบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมและทำให้ damage Corrupted แรงขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเซต Corrupted ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมเท่าที่ลองเล่นคือไม่ได้แรงเลยนะครับผมเออคือแบบมันเบามากๆนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นทางด้านของปีกนะครับผมปีก Void Seeker นะครับผมปีก Void Seeker Wing นะครับผม Void Seeker Wing นะครับผมบวกเลือด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ทำให้ damage อ่า Corrupted แรงขึ้นเหมือนกันเลยนะครับผมเป็น full set Corrupted นั่นเองนะผมเป็นเซต Curse นะครับผมต่อมานะผมแขนนะผมแขนจะมี สองชิ้นนะครับผมที่เป็นอ่า drop อยู่ใน Endless นะครับผมก็จะมีแหวนกับ arm นะครับผมโดยทางด้านแขนนะครับผมหรือ arm นะครับผมของ Endless นะครับผมจะทำการบวกเลือดนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมและทำให้เซต Void อ่ะแรงขึ้นนะครับผมเซต Corrupted เซต Curse นะครับผมแรงขึ้นนะครับผมส่วนแหวนนะครับผมแหวนจะบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ทำให้เซต Corrupted แรงขึ้นเช่นกันนะครับผมอ่าเอ้ยเป็นแขนนะครับผมแขนแขน Void Seeker นะครับผมจะทำให้อ่าติด curse ง่ายขึ้นนะครับผมส่วนแหวนนะครับผมทำให้เอ่อ damage curse แรงขึ้นนะครับผมอ่ามี สี่ ชิ้นนี้นะครับผมที่สามารถหาได้ในใน Endless นะครับผมต่อมาครับของที่ยังหาได้อยู่อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมอีกชิ้นหนึ่งจะอยู่อ่าทางด้านของเกาะ F นะครับผมเกาะ F นี่ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะสามารถซื้อได้อยู่ที่นี่นะครับผมซึ่งเป็นหน้ากากโกโจนั่นเองนะครับผมชื่อว่า By Force นะครับผมบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็สามารถเอาเพชรหรือตังนี่แหละมาซื้อได้นะครับผมเนี่ยเนี่ยตังสกุลนี้เลยนะครับผมกับเพชรนะเอามาซื้อได้เลยนะครับผมตรงนี้เลยนะหน้ากากโกโจบวก damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ใช่หน้ากากแต่เอผ้าปิดตานะครับผมโอเคครับทีนี้คือของที่หาได้อยู่นะครับผมใน patch นี้นะต่อมาก็เป็นของอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ล่าสุดนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Holiday Event นะครับผมที่ยังหาได้อยู่นะก็จะมี Santa Hat นะครับผมกับ Alice Margatroid นะครับผมสองชิ้นนี้นะผมที่ยังหาได้อยู่เริ่มจาก Santa Hat ก่อนเลย Santa Hat นะครับผมใช้เหรียญหิมะ ห้าร้อย อันในการแลกนะครับผมสำหรับหมวก Santa Claus นะครับผม Santa Hat นะครับผมบวกอ่า crit rate นะครับผม Critical Rate นะครับผม เจ็ดจุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Critical Rate ก็คือมีโอกาสติดคริเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อมานะผมเป็นทางด้านของอลิสมากาทอยฟูมุนะครับผมอลิสมากาทอยฟูมุนะครับผมใช้แต้มเกณฑ์หิมะหกสี่สี่ในการแลกนะครับผมและความสามารถนะครับผมคือเพิ่ม Critical Damage นะครับผมเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียกได้ว่าสองชิ้นเนี้ยเป็นสายครินะครับผมแต่ว่าตอนนี้เหมือนเกมยังไม่ได้อวยสายคริป่ะนะครับผมก็ยังไงก็ของที่สามารถหาได้จากอีเวนต์ก็มีแค่นี้นะครับผมอันนี้คือเราแยกเป็นส่วนๆไปเลยนะครับผมก็คือจุติหนึ่งที่นะครับผมเอเลสหนึ่งที่นะครับผมอของอีเวนต์ล่าสุดหนึ่งที่และต่อมานะครับผมโฮเอโคมอนโดนะครับผมโฮเอโคมอนโดนะครับผมจะมีของ drop นะครับผมอยู่ประมาณสามชิ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามีเสื้อฮาริบอลเสื้อชิกิยามิและก็เสื้อทางด้านของสตาร์กนั่นเองนะครับผมมีอยู่สามชิ้นนะครับผมในโฮเอโคมอนโดนะครับผมเราเริ่มจากเสื้อของชิกิยามิก่อนนะผมหรือเสื้อยมทูตนะครับผมอ่าสำหรับเสื้อยมทูตนะครับผมสามารถรับได้จากการรับ quest นี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า quest นี้นะครับผมจะให้เราตีอรันคาให้ครบสิบตัวนะครับผมจะมีโอกาส drop นั่นเองนะครับผม drop ทางด้านของเสื้อชิกิยามิมาใช้นะครับผมอ่า quest นี้นะโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนความสามารถของเสื้อชิกิยามินะครับผมบวกเลือดนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมย้ำนะครับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็นั่นแหละครับก็เสื้อก็ประมาณนี้นะสำหรับเสื้อชิกิยามิก็วิธีทำนะครับผมก็คือฆ่าอารันคานะครับผมเห็นไหมนี่ตายแล้วนี่ฮะไอ้มันก็จะขึ้นคิวมานะครับผมอ่าอันนี้ก็คือวิธีทำเสื้อชิกิยามินะครับผมนี่ให้มันครบสิบนะครับผมมีโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็สามารถมาทำ quest ได้นะครับผมต่อมาผมเสื้อฮาริบอลนะผมเสื้อฮาริบอลนะครับผมก็จะ drop กับบอสฮาริบอลนี่แหละนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตีบอสฮาริบอลกันนะผมซึ่งแน่นอนว่าบอสฮาริบอลนี่เกิดยากอยู่เหมือนกันนะบอสตีแรงมากเลยนะขนาดผมมีเผ่าเอ่อลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยยังตีแรงเลยนะครับผมนี่ครับมีโอกาส drop นะครับผมจากบอสตัวนี้เลยนะครับผมเสื้อฮาริบอลนะครับผมและเสื้อฮาริบอลนะผมยังมีโอกาส drop นะผมจากบอสที่ตีกันเองนะครับผมแล้วเอ่อเวล หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมก็คือมันจะอัปเกรดตัวเองนะครับผมกลายเป็นบอสที่ถือปืนทีโบลอนนะครับผมกับปืนสตาร์คซึ่งบอสพวกนี้นะครับผมจะสามารถ drop เสื้อฮาริบอลกับเสื้อสตาร์คได้เช่นกันนะครับผมเสื้อฮาริบอลนะครับผมเดี๋ยวเราต้องพูดความสามารถก่อนนะครับผมความสามารถก็คือบวกเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็บวก cooldown ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเสื้อสตาร์คนะครับผมบวก damage ไปเลยนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าโอ้โหเสื้อสตาร์คนี่น่าทำนะแต่ว่าวิธีการได้มันค่อนข้างยากหน่อยนะผมเราต้องเลี้ยงให้ไอมอนพวกนี้นะครับผมกลายเป็นบอสสตาร์คหรือเป็นทางด้านของบอสที่ถือทีโบลอนนะอ่าเดี๋ยวไหมให้มันตีกันเองนะผมจนเวลอ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมให้มันตีกันเองนะแค่นี้คุณก็จะมีโอกาสได้แล้วนะครับผมโอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากบอสพวกนี้ก็สำหรับเสื้อทั้งหมดนะครับผมกับของทุกอย่างที่สามารถหาได้ตอนนี้มีแค่นี้นะครับผมที่เหลือจะเป็นของ rare ทั้งหมดแล้วนะครับผมที่แบบยังแบบไม่สามารถหาได้แล้วนะผมต้องไป trade เอานะครับผมตอนนี้นะโอเคก็โดยรวมก็ accessory ที่หาได้ตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมที่เหลือนะครับผมเป็นของ trade หมดแล้วที่ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ยังไงก็เดี๋ยวสำหรับคลิปวันนี้ก็เดี๋ยวผมลงแล้วผมไปนอนละนะไม่ไหวแล้ว <laughs> นะผมยังไม่หายไข้เลยนะผมวันนี้ก็มาลงคลิปให้ดูกันนะผมให้หายคิดถึงนะจะได้คนดูจะได้มีอะไรดูกันนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยที่ช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งแน่นอนว่ามีแผนว่าอยากจะลงคลิป World Peace ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่า Second Piece มันอัปเดตช้ามากนะผมคือก่อนหน้านี้เขาแจกอะไรนะเขาแจกทางด้านของหิน Miracle มาผมยังไม่เห็นได้เลยนะเออเขาบอกว่าแจกเมื่อวานนะครับผมเออแจกตอนเที่ยงผมไม่เห็นได้เลยนะครับผมผมได้แต่อะไรอ่ะผมได้แต่ Blessing Stone กับ Enchant Stone ซึ่งผมตันไปแล้วนะซึ่งมันแย่มากๆนะไม่เห็นไม่เห็นได้ Miracle Stone แบบที่เขาได้กันเลยอ่ะโหอะไรวะ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ยุติธรรมนะเออไม่ยุติธรรมนะคุณคุณแจกของคุณคุณให้ไม่ทั่วถึงคุณคุณนี่แย่มากเลยนะคุณเหมยนะครับผม <laughs> ก็ยังไงก็คลิปในวันนี้เพียงเท่านี้ผมก็ไปละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย